สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาดูรอยเขาเพิ่งไถเมื่อตอนเย็นนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะมีนกมั่งนะฮะ ก็จอดรถปั๊บเดินปุ๊บครอบได้เลยครับ3ตัวครับคอกนี้ โอเคเรามาติดตามดูว่ามันจะได้สักกี่ตัวครับแปลงนี้ เดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆครับโอเคครับ มาพบกับบังแว แวคนใต้สองภาษาครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาครอบนกคุ้ม ก็เปิดเลิกสวิงเพิ่งทำมาใหม่ๆ มาตอนเย็น ทำแบบลวกๆรีบๆครับก็ประเดิม3เลยครับ สุดยอดสุดยอดหมานครับหมาน ทีเดียว3ตัวเลย ก็อันนี้เพิ่งแถวแรกครับ ก็ได้ครอบแล้ว แต่ภายหน้าไม่รู้ <laughs> ก็มาดูกัน ว่ามันจะอยู่แบบไหน เราจะถ่ายให้ดู ถ้ามีตัวไม่ชอบนอนครับ ริมริมโคกแบบนี้เนินเนินนี้ไม่ชอบมันจะอยู่แอบแอบที่โคนที่ตีนเนินนี้ มันจะแอบอยู่ตีนเขาอย่างเงี้ยตีนเนินเป็นเนินเนินอย่างเงี้ยไม่ชอบครับ ชอบพิงหันหลังให้ เอาตูดพิง นั่นแหละสไตล์มัน เรามาดูกันเรามาดูกัน ตอนนี้นัดเพื่อนไว้คนหนึ่งด้วย แต่ว่าตัดยางยังไม่เสร็จ ก็เลยมา โอ้ตรงกลางนี้ก็มีท่าไถใหม่ๆแบบนี้มันนอนมั่วหมดเลยครับ มันนอนทุกที่ ที่มันทันตรงไหนมันนอนตรงนั้นเลยครับถ้าว่าไถใหม่ๆมันยังไม่เข้าล็อกเข้ารอยมันไม่รู้จะอยู่ตรงไหน หาที่นอนกันไม่ได้ มันก็นอนมั่วสเปะสปะไปเลย มืดตรงไหนค่ำตรงไหนหาไม่ทันก็เอาตรงนั้นเลยครับถ้าว่าไถใหม่ๆก็ถ้าว่าไถแบบนี้ประมาณสักถ้าไม่มีใครหาก็ประมาณสัก 3-4 วันครับ มันก็ออกหมด มันก็ไปหาที่อยู่ใหม่ ไปหาที่อยู่แบบ ที่มีอาหาร มีดอกหญ้ามีอะไรกินเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วครับที่มันจะกิน ดอกหญ้าเขาก็ไถหมดแล้ว มันก็เลยต้องอพยพหากินที่อื่น แต่ว่าวันนี้เรามา สาธิตในการหา นกคุ้มกัน นกคุ้มอยู่ไหน ก็หากินแบบพอดีพอดีครับไม่เอาเยอะครับ ได้ สักกินสักมื้อหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ไม่ได้หาขายครับ หาเพื่อกิน ไม่ได้ทำเป็นอาชีพค้าขายสัตว์ แบบนี้ฮะแค่เอามากิน นานๆครั้งหนึ่ง มากินนานๆสักครั้ง ก็ไม่ได้ได้กันบ่อยๆนานๆหาสักทีอยากกินก็ บังเอิญไถมาพอดีก็เลย มาดูสิ ว่ามันมีหรือเปล่า อะไรเนี่ยในครอบแค่คู่ ชุดเดียวแล้วก็หายไปเลยเนี่ยเงียบกริบเลย นี่ครับเจอเลยครับ อันนี้เป็นตัวผู้ฮะ เห็นหรือยังครับไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้เป็นตัวผู้นอนอยู่ โอเคเราจะครอบเลยนะ โอเคครับ เนี่ยมันจะนอนพิงอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียครับ อันนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะมาจับ มือเดียวมันก็ลำบากอยู่นะครับ โอ้ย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  สักครู่สักครู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่ครับ อันนี้ตัวผู้ครับไม่มีหมึกตัวผู้จะไม่มีหมึก หมึกดำๆตรงนี้ไม่มีถ้าตัวเมียจะหมึกสีดำตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีก จากที่เราเดินหาประมาณโสดยางหรือแถวหนึ่งแถวยางนะครับประมาณสัก400 เมตรนะครับโสดนี้ ก็ปรากฏว่าสรุปว่าโสดนี้ได้4ตัวนะครับ ก็ เรามาดู โสดนี้กันต่อไปถ้าว่าดินชื้นแบบนี้มันไม่อยู่ครับ ถ้าดินชื้นที่ลุ่มนกจะไม่อยู่ นกมันไม่ชอบชื้นเพราะมันนอนติดพื้นติดดิน ไม่ชอบ แห้งๆที่เนินๆที่เป็นเนินๆนะครับไม่ชอบแบบนั้นฮะ อันนี้เราต้องเดินข้างล่างครับ โอเค มันจะพิงข้างหลัง อันนี้มันเป็นเนินขึ้นเขา มันจะนอนพิง หันหน้ามาทางนี้ เอาตูดไปที่สูง หัวมาที่ต่ำ อันนี้เขาเรียกว่านกคุ้มไร่ครับ หรือว่านกคุ้มอืด บ้านเราเรียกนกคุ้มไร่ภาษาใต้นกคุ้มราย คุ้มราย คุ้มราย นกคุ้มราย ภาษากลางก็นกคุ้มอืด ช่วงไถใหม่ๆอย่างนี้เราต้องดูทั่วครับเพราะมันนอนสเปะสปะไปเลยครับ บางทีก็อยู่ที่เท้าเรามองไม่เห็น แนะนำนะครับ ถ้าว่าจะหานกคุ้มอืดเนี่ย ให้หาช่วงหน้าแล้งครับ หน้าแล้งอย่างเงี้ยมันนอนแบบ ที่โล่งครับ มันไม่ค่อยแอบ ถ้าว่าหน้าฝนนี่มันนอนที่รก มันจะแอบฝนเข้าป่า เพื่อบังฝนเป็นหลังคาให้มัน แต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันจะนอนข้างนอก มันจะนอน ตั้งกลมๆเห็นชัดๆเลยครับ เฮ้ สาวว่าทำท่าหอบ รู้สึก มา เรามาดูกัน ว่าโสดนี้ จะมีหรือเปล่า เงียบอยู่ เงียบอยู่ เดินมาประมาณ 29 ยังเงียบอยู่ ก็ นกคุ้มที่นี่น่าจะไม่มีใครมา รบกวนนะ เพราะว่ามัน ไม่ค่อย จะแห่เท่าไหร่ แล้วก็เดือนก็มืดดีครับ ไม่สว่าง เดือนมืดอยู่ ถ้าเดือนแจ้ง เดือนสว่างเนี่ย มันจะ ไอ้นั้นนิดนึง จะแห่นิดนึง มันเห็นเราด้วย มันก็เลยบิน บางทีไม่ทันเข้าใกล้ มันก็บินแล้ว ถ้าเดือนมืด เอ้ย ถ้าเดือนสว่าง ถ้าพระจันทร์น่ะนะ ไม่ใช่เดือน พระจันทร์สว่าง เดี๋ยวเราหาก่อน